อุลตร้าแมนอากุอะไก่อาไม่ใช่เหรอ <laughs> เออ แต่นั่นแหละ
地球を救う方法をめぐって対立していたふたりのウルトラマン、
ด่านนี้เราจะได้สู้กับอุลตร้าแมน อากูนะครับผม
ガイアとアグルがついに対決する時が来た。
เอาเป็นว่ามันก็คือไก่อาอากูนั่นแหละครับ
不思議な存在が二人を見つめていたのにも
อุลตร้าแมนไกอา vs อุลตร้าแมนอากู เข้ามาเลยไอ้น้อง
今、戦いが始まる。
เค ง่ายๆ หมูหมูหรือเปล่า <laughs> หลังๆมานี่คือ story mode เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยเราไปเก็บแต่ story mode ง่ายๆไง หลังๆมานี่คือเราดอง story mode ยากๆไว้เยอะ เราก็เลยแทบไม่ค่อยได้เล่นไอ้ยากๆเท่าไหร่นะ อะไรจะทำอะไรจะทำอะไร โอ้โหโอ้จับพลิก โอเค สวย โว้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 พลิกคว่ำเออ นั่นแหละ ปิ้วปิ้วใส่ใส่อีก นั่นแหละ ฮุกมัด โอเค เอาแบบน้ำจิ้มไปกินก่อน ถือว่าเราได้เปรียบนะตอนเนี้ย เฮ้ย ผมกลัวอากูมันจะตายทุกคน แลกกันไป ถ้าอากูตายนี่จบเลยนะเนี่ย พลิกลง โอเค สับลง เฮ้ย อืม ผมชอบแบบนี้นะ แบบนี้มันกว้างดีอะโอเค โอ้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 ฮุกมัด มาตัดสินกันตอนนี้แหละ โอเคได้เลยย่าควงสวานอากูอย่าตายนะ โอเคไม่ตายทุกคน อากูไม่ตาย อากูไม่ตาย แต่เราก็เจ็บเยอะ เจ็บเยอะอยู่ เจ็บหนักเลยอะ
ガイアとアグルの死闘の最中、空が裂け、
มันมาแล้ว
巨大な怪獣が現れた。
มันมาแล้วมันมาแล้ว อุ้ยเสียวอะ
巨獣を送り込むための巨大なワームホールを作るため、ふたりのウルトラマンの激突で生まれるパワーが利用されていた。
เสียวอะ ตั้งใจเล่นละผมว่าต้องตั้งใจเล่นละช็อตเนี้ย ต้องตั้งใจละ
今までの行動すべてが敵に利用されていたことに気がついたアグルは、その力をガイアに託し
ไก่อาร่างที่สองครับผม
姿を消した。
โอเค พร้อม ลุย ยากมากตรงเนี้ยหลบได้ หลบอีก หลบอีก โอ้ชิตอู้ชิมาแล้ว เชย เอาใหม่ รอบนี้ต้องได้ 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 พลาดอย่างแรงเลยอะพลาดได้ไงเนี่ย มันยากมากนะ มันง่ายตรงที่อุลตร้าแมนอากูเนี่ย แต่มันจะมายากตรงที่สัตว์ประหลาดที่เราเจอเมื่อกี้ทุกคน ผมว่าคลิปนี้ได้มียาวๆแน่ครับผม อยู่กันไปยาวๆ โอเค อืมอืมใส่ไม่ยั้งแล้วอากู จังหวะนี้พี่ขอแล้วกัน พี่ขอใส่ไม่ยั้ง โอเค สวย ขออนุญาตปิดเกมแกก่อนแล้วกันนะ ฮุกมัด อืม อืม พลิก คว่ำ นั่นแหละ ฮุกมัด อู้ อู้ โว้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 ใจเย็น อืม จับเวียง โอเค สวย แบบนั้นแหละ รอบนี้ต้องได้ รอบนี้ต้องได้เท่านั้น ถ้าไม่ได้ก็ต่อรอบที่สาม <laughs> อยู่กันไปยาวๆ ถ้าให้เทียบนะ ระหว่างแซตตอนกับไอตัวเนี่ย ผมว่าไอตัวเนี่ย ยากพอๆกันกับแซตตอนเลย
ガイアとアグルの死闘のさなか、
หลบไปหลบมาหลบซ้ายหลบขวา
空が裂け、
และบางทีหลบผิดจังหวะก็โดนไง
なぜか超巨大な怪獣が現れた。
เหมือนเมื่อกี้เนี่ย กาดจังหวะผิดไปหน่อย
巨獣を送り込むための巨大なワームホールを作るため、
อย่างว่าเนาะ
二人のウルトラマンの激突で生まれるパワーが利用されていたのだ。
เกม Ultraman Fighting เนี่ยเป็นเกมที่ต้องเล่นกับจังหวะ เราจะโกงเกินไปก็คงไม่ได้มันต้องเล่นกับจังหวะ
今までの行動すべてが敵に利用されていたことに気がついたアグルは、
เล่นกับท่วงท่าแอนิเมชันตัวละครอะ
その力をガイアに託し姿を消した。
ต้องดูการเคลื่อนไหวของตัวละคร ไม่เหมือนเกมทั่วไป เพราะมันก็คือเกม Street Fighter เกมหนึ่งดีๆนี่เองนะครับผม โอเค มาแกกับฉันวันนี้ โอ้ ผมว่าผมให้มันปล่อยลำแสงไปก่อนดีกว่า มึงกวนตีนกูเลยเนี่ย
ミッション失敗。
โอเค รอบที่สามครับผม
ウルトラマン。
วันนี้ฉันวนเวียนอยู่กับแกมาสามรอบแล้ว รอบนี้รอบที่สาม คนดูตอนนี้ดูจนตาจะแฉะแล้วมั่งนี่อ่ะ อืม โอเค ได้อยู่สวย นั่นแหละ สับไปอีก อืม โอ้ ฮุกหมัด เออ นั่นแหละ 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 เปิดแบบนี้มาตั้งแต่ต้นเกมนี้แบบ โอ้โห เกินไปอ่ะเวอร์อ่ะ ชนกันตั้งแต่เริ่มเลยอ่ะ เอื้อ โอเค เพราะงั้นรอบที่สองใช้ไม่ได้แล้วทุกคน ผมว่าผมต้อง ผมต้องกำจัดอากูได้ใช้ลำแสงแบบปกติละ เข้ามาดิ เข้ามา ปิ้ว โอเค นั่นแหละ
ガイアとアグルの死闘の最中、空が裂け、
มันแบ่งพลังให้ผมมากี่รอบแล้วเนี่ย <laughs> สองรอบแล้ว
中から超巨大な怪獣が現れた。
รอบนี้รอบที่สาม
巨獣を送り込むための巨大なワームホールを作るため、
แกต้องชนะมันนะ ฉันแบ่งพลังให้แกมาตั้งรอบที่สองแล้วเนี่ยรอบนี้รอบที่สามเพราะงั้นแกต้องชนะได้แล้ว
ふたりのウルトラマンの激突で生まれるパワーが利用されていたのだ。
พลังกูจะหมดอยู่แล้วเนี่ยเพราะแบ่งให้มึงมาหลายรอบ
今までの行動すべてが敵に利用されていたことに気がついたアグルは、その力をガイアに託し姿を消した。
แบ่งหลายรอบเกิน รอบนี้ต้องชนะให้ได้ ย่า มา ชิบหายแล้ว โอ้ โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเจ็บ โอ้ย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 เจ็บโอ้ย โอ้ยเจ็บหน้าท้อง โอ้ยไม่ได้หายใจเลยเมื่อกี้โคตรลุ้นเลยอ่ะโอ้ยเจ็บหน้าท้องโอ้ย โอ้ยเจ็บโอ้ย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  โอ้ยนี่ครั้งแรกเนี่ยที่มีการบาดเจ็บระหว่างการเล่นจริงๆเนี่ย
ウルトラマンファイティングエボリューションスリー。
โอ้ย รอบนั้นที่เล่นมันได้แรง S ได้ไงอะ ไม่เข้าใจจริงๆ เอามาเล่นอีกครั้งหนึ่ง มันก็เหนื่อยอย่างเงี้ย โอ้โห รอบนั้นที่เล่นสงสัยคง มีความภาคภูมิใจมากเลยมั้งเนี่ย ลืมความภาคภูมิใจนั้นไปแล้วเนี่ย คงลืมไปแล้ว สงสัยคงกลับมารู้สึกแบบนี้อีกครั้งหนึ่งหลังได้เล่นเสร็จแน่นอนครับผม
地球を救う方法をめぐって対立していたふたりのウルトラマン、
มันเกร็งหน้าท้องเกินไปอ่ะ
ガイアとアグルがついに解決する時が来た。
พอเกร็งมากปุ๊บมันเจ็บเลยอ่ะ
不思議な存在がふたりを見つめているのにも
พอๆกับด่านแซตตอนเลย part เนี่ย
今
แต่แซตตอนอาจจะหนักกว่า
戦いが始まる。
รอบนี้ รอบนี้ก็พอได้แต่ก็ แต่ก็เหนื่อยเอาเรื่องอยู่ อันนี้จริงควรไปเล่นกันคิวก่อนมาเล่นอันนี้นะ ไอ้ด่านกันคิวนี้ซ้ำร้ายต้องไปทำลายมันจากข้างใน ต้องทำลายมันจากข้างใน มันถึงจะได้ ทุ่มลงนั่นแหละ หวังว่าเราคงไม่เป็นเหมือนด่านแซตตอนมั้งที่ต้องไปเล่น part ย่อยอ่ะคือเล่น part แรกไม่สำเร็จเราต้องมาเล่น part ต่อไปและ part ต่อไปผมต้องมาพากย์เสียงทีหลังเพราะว่า ต้องใช้สมาธิขั้นสูงเหมือนกับแซตตอน ไม่เอานะไม่เอาแบบแซตตอนนะ ขอแบบปกตินี่แหละเออ ถ้าแบบแซตตอนนี้เวอร์เกินอ่ะ หลับตาสู้กับอากูยังได้ตอนเนี้ย มีน้องถามว่า ด่านที่ เล่นแบบเนี้ยที่เล่นอยู่ตอนนี้นะ อยากได้อากูอะทำยังไงเพราะว่าได้แต่ไกอา แล้วยังไม่ได้อากู เขาน่าจะเล่น story mode ของ ไกอามาหมดแล้วนะผมว่าแต่เขายังไม่ได้ปลดล็อกอากู วิธีการง่ายๆก็คือไปเล่นใน Battle Mode ครับผม คือถ้ามันไม่ได้ไปเล่นใน Battle Mode เถอะ ผมว่าน่าจะได้อยู่ ถ้าเล่นใน Battle Mode ก็อาจจะได้อากูมานะครับผม ชิบหายแล้วเราก็เจ็บมะเนี่ย อู้อู้อู้ ฮุกมัด โอเคสวย เดี๋ยวต้องพักหายใจก่อน
ガイアとアグルの死闘の最中、空が裂け、中から超巨大な怪獣が現れた。巨獣を送り込むための巨大なワームホールを作るため、二人のウルトラマンの激突で生まれるパワーが利用されていたのだ。今までの行動すべてが敵に利用されていたことに気がついたアグルは、その力をガイアに託し姿を消した。
เร็วๆ มา เอาวางไว้บนโต๊ะเลย โอเค เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว เข้าใจการเคลื่อนไหวหมดแล้ว โอเคครับ ผมได้แล้ว วู้ ในที่สุดมันก็มาแล้ว แปลงร่างเป็นซูพรีม ชาร์จพลัง แบบนั้นแหละไอ้น้อง เรียบร้อยอะโอ้
ミッション成功。
สี่รอบหรือห้ารอบไม่รู้ แรงอะไรเอ่ย วู้ฮู้ แบบนั้นแหละครับ ย่า ในที่สุดก็ได้แรง เอส แล้ว ถือว่า ไม่เสียดายความพยายาม ทั้งหมดที่ผ่านมา <laughs> เฮ้ย มันว่ะ เอาเรื่องครับผม ต้องเล่นหลายรอบนิดหนึ่งนะ ด่านนี้ หลายคนอาจจะหงุดหงิด แต่ถ้า ได้ดูความสำเร็จของผม ตั้งแต่แรกยันมาถึงสุดท้าย และในท้ายที่สุดก็ได้แรง เอส มา หลายๆคนอาจจะฟินตามๆผมนั่นแหละ เหมือนกันครับผม ตอนนี้ก็รู้สึกฟินมากเลยอะ โอ้โห ไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย หรืออาจจะเคยมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ลืมไปแล้ว เพราะว่ามันนานมากแล้วที่ได้ rank S ในด่านนี้ อันนี้ก็เป็นครั้งที่สอง ที่ได้นะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันวันนี้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกด like กด share กด subscribe แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนเพราะเหมือนไฟจะตกนะ ได้ยินเสียงอะไรสักอย่างกระพริบดังๆด้วยเมื่อกี้ ไปละบ๊ายบาย เจอกัน